สวัสดีกับทุกคน สวัสดีพี่น้องปองเปยสุภสุคนนะกันเนาะมื้อนี้ก็จะมากินให้เบิ่งคือเก่ากับพี่น้องค่ะเมนูสุดโปรดเมนูสุดมักนะคะยำแล้วก็ตำแตงใส่กุ้งสดพี่น้องอันดับแรกเราก็มาเตรียมวัตถุดิบคือเก่ากับพี่น้องค่ะเตรียมให้พร้อมบักพริกบักพร้ายอ่าและนี่คือพระเอกของเฮาพี่น้องปลาหมึกนะคะพี่น้องอะตำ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 บักพริกให้มันแหลกนะคะเตรียมวัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อมค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ถ่ายมาตั้งแต่ โดนแล้วพี่น้องคะถ่ายมาตั้งแต่ไปล่ำอยู่ชลบุรีพี่น้องคะบ่มีเวลามาตัดต่อบ่มีเวลามาพากย์เสียงพี่น้องอ่ะมื้อนี้มีอารมณ์มี feel ก็เลยสิมาพากย์สู่เบิ่งกับพี่น้องขาพากย์ไปก็น้ำลายแตกไปกับพี่น้อง <laughs> ขันมาเรียนอยู่ชลบุรีนะคะแนวอยู่แนวกินบ่อึดบ่อยากพี่น้องเพราะว่ามีพี่สาวทางชลบุรีก็ไปพักน้ำเพลินแนวอยู่แนวกินบ่ให้อึดบ่ให้อยากพี่น้องซื้อมาให้เฮาเฮ็ดอะอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดกินเองเลยเด้อล่ะเฮ็ดกินเองเลยแล้วก็ได้ที่ของพวกหนูพวกหนูก็เลยเต็มที่จะจัดไปแบบสะใจจุใจมีวัตถุดิบเท่าใดใส่ลงไปให้เบิดกับพี่น้องบ่แพงบ่หวงเครื่องเด้อค่ะคันไปกินอยู่ร้านนี่บ่ได้หลายปานนี้เด้อพี่น้องนี่เฮ็ดกินเองสะใจสะใจสะใจที่สุดในโลกอ่าปรุงรสตามใจชอบแล้วก็คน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 เล่คนเล่ให้มันเข้ากันนะคะพี่น้องแล้วก็ซิมเบิงนะคะซิมนี่ต้องใส่ตอนซิมพร้อมได้พี่น้องมันจังหูว่ามันเข้าเครื่องบ่อ๋อ แล้วก็ตามด้วยกุ้งสดกับพี่น้องอ่ะอ๋อ <laughs> เยี่ยมนะคะต่อไปจะเป็นการตำแตงนะคะพี่น้องค่ะยำแล้วก็จะตำแตงนะคะ ตำทุกสิ่งทุกอย่างนี่มักเบิดสุตำแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามักที่สุดก็คือตำแตงพี่น้องเขารู้สึกว่ากินตำแตงแล้วมันสดชื่นพี่น้องมักตำอีหยังลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งนะคะว่ามักคือกันบ่นะคะแล้วก็ขออภัยพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่วงรอบดึกนะคะหรือว่าคลิปนี้ขึ้นฟีดผู้ใดในรอบดึกนะคะขอประทานอภัยหลายๆนะคะที่ให้หิวน้ำนะคะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะสีสันน่ารับประทานมากเลยสับๆๆนะคะนี่คนตำพี่น้องตำโดยคุณก้องกุ้งกิ้งสลมิงกิ้งกุ้งสลมิงกุ้งกุ้งสลมุงกุ้งกิ้งนะคะ ฝีมือนี่บ่ต้องเว้าถึงค่ะที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งของข่อยค่ะที่สุดอยากกินอีหยังก็คือต้องได้กินกับพี่น้องค่ะหาให้กินเบิดสุอย่างสุแนวเฮ็ดให้กินเบิดสุอย่างค่ะแล้วก็สาใจพร้อมแซ่บพร้อมนะคะว้ายคือย่องคักแท้นะคะอะโคเล่เสร็จแล้วตำเสร็จแล้วก็ตักใส่จานนะคะพี่น้องใส่ภาชนะให้มันเอ่อดูน่ากินนิดนึงสวยงามนิดนึงนะคะนี่ ให้เบื้องหน้าผู้ตำอีกรอบค่ะแล้วก็ตักยำใส่ถาดกับพี่น้องยำเฮากะอ่าคนใส่ซ้ำอย่างดีแล้วก็ตักใส่ถาดนี่วันนี้มีไก่ทอดปีกไก่ทอดนะคะพี่สาวจากชลบุรีนะคะทอดให้อร่อยมากนะคะทุกคนเบื้องหน้าคอยโลดเหนียว งำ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 
ชิมไก่สิ
จัดจ้านมาก อืมเผ็ด อืม แล้วก็คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องสิได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ